มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนการประชุมล่าสุดภูมิธรรม ตอบแล้วค่ะ เงินดิจิทัลที่เป็นเงินสด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงความชัดเจน เรื่องของนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะมีความชัดเจนภายหลังนะคะ การตั้งรัฐมนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้พูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งหลังโปรดเกล้าและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเรียบร้อยแล้ว และแถลงนโยบายทุกอย่างก็จบและเริ่มนับหนึ่งในทันที ส่วนจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่หรือไม่ขออย่าเพิ่งไปพูดถึงตรงนั้น แต่ยืนยันว่าอะไรที่พูดกับประชาชนเราก็รักษาสัญญา อะไรที่เราทำได้เราก็ทำเต็มที่ เพื่อไทยตัดสินใจอย่างไรไม่เคยทิ้ง เมื่อถามย้ำว่าโครงการดิจิทัลนั้นจะเดินหน้าต่อแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าก็เดินหน้าตามที่ในทางปฏิบัติที่มีการวิพากษ์วิจารณ์มาก็พร้อมรับข้อวิจารณ์ ส่วนจะมีมาตรการอื่นเพิ่มเติมหรือไม่ยืนยันว่าเรื่องมาตรการอื่นมีรองรับอยู่แล้ว ส่วนข้อเสนอเรื่องให้แจกเงินสดนั้นจะต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อน ย้ำจะต้องทำให้ประชาชนพอใจอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องทำให้วัตถุประสงค์โครงการครบถ้วน เมื่อถามว่าจะต้องลดขนาดโครงการลงหรือไม่ นายภูมิธรรมระบุว่าพูดอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น เมื่อถามถึงข้อเสนอของหอการค้าที่ให้ดำเนินมาตรการในส่วนกลุ่มเปราะบางมากกว่า นายภูมิธรรมระบุว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีทางออก รอฟังเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ